สอนวาดผมเปียง่ายๆสไตล์ปัน เริ่มจากตีเส้นมา 3 เส้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตีเส้นสับหว่างกันแบบนี้ สังเกตเส้นที่ตัดกันตรงช่วงแกนกลางดีๆนะคะ จะได้ไม่งง หลังจากได้โครงสร้างเปียมาแล้วก็ตัดเส้นแบบนี้ได้เลย ได้แล้วผมเปียง่ายมาก ทีนี้ลองเอาเทคนิคนี้มาใช้วาดจริงกันบ้าง อันนี้ปันก็เลือกวาดเป็นตัวละครหนานอินจากเกม Tower of Fantasy นะคะ ผมเปียของหนานอินเนี่ยก็จะไม่ได้ถักแน่นมากนะคะ จะเป็นการถักแบบหลวมๆใหญ่ๆ หนานอินจริงๆมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นสีดำนะคะ แต่ปันเลือกวาดเป็นชุดสีขาวที่มีผีเสื้อเยอะๆ เพราะว่าชอบชุดนี้มากสวย มาพูดถึงตัวละครหนานอินกันบ้าง หนานอินเนี่ยเป็นอดีตพยัคฆ์ขาวนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลสำนักอุ๋ยเหิง แต่ว่าตอนนี้นะคะหนานอินเนี่ยกลายเป็นผู้ทรยศแห่งอาณาเขตที่ 9 คือหนานอินเนี่ยเป็นผู้ทรยศที่เลื่องชื่อเลยนะ เพราะว่ามีทั้งความงามแล้วก็ความโหดร้ายแล้วก็ความเย็นชาดูจากสีหน้าได้เลย แต่ภายใต้หน้าอันเรียบนิ่งของหนานอินนะคะ หนานอินเนี่ยมีอะไรซ่อนไว้อยู่ด้วยนะ แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าหนานอินซ่อนอะไรไว้ ใครที่อยากรู้ว่าหนานอินซ่อนอะไรไว้เนี่ยก็ลองไปเล่นเกม Tower of Fantasy ดูนะทุกคน มาถึงขั้นตอนการลงสีผมแล้ว วิธีการที่ปันลงผมเปียแบบง่ายๆนะคะ ก็คือตรงไหนที่มันอยู่ด้านใต้เนี่ยปันก็จะใส่เงาเข้าไปเป็นสีเข้มๆ ส่วนตรงไหนที่นูนขึ้นมารับแสงเนี่ยก็จะใส่สีสว่างลงไปแบบนี้ มันจะได้ดูมีมิติ เติมเข้มเติมสว่างชัดๆนะคะ มันจะได้ดูมีมิติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ลูกผมด้วย เสร็จแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย